สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของหน่วยแพทย์พอสว ที่ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาแก่ผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดระยอง วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังโรงเรียนบ้านคลองป่าไม้ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือหน่วยแพทย์พอสว ซึ่งออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาแก่ราษฎรบ้านคลองป่าไม้ที่เจ็บป่วย ในการนี้ได้พระราชทานเครื่องแบบนักเรียน ตลอดจนเครื่องนุ่งห่มและยาตำราหลวงแก่นักเรียนและผู้สูงอายุ จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จ ซึ่งบ้านคลองป่าไม้มีราษฎร สี่ร้อยเก้าสิบ คน สองร้อยยี่สิบเก้า หลังคาเรือน มีอาชีพเกษตรกรรมทำสวนยางพารา เมื่อเจ็บป่วยต้องไปรับบริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลองป่าไม้ และโรงพยาบาลแกลงที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร จากนั้นทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พอสว จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ สี่สิบสาม ปัจจุบันมีสมาชิกประกอบด้วยแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร และอาสาสมัครสายต่างๆ รวม เก้าร้อยแปดสิบแปด คน พร้อมทั้งทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลวังจันทร์ โรงพยาบาลแกลง และโรงพยาบาลระยอง ที่ร่วมกันให้บริการตรวจรักษาแก่ราษฎรในพื้นที่รวมทั้งคณะสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่ไปให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพสัตว์เลี้ยงของราษฎร โดยในวันนี้มีผู้ป่วยเข้ารับบริการด้านทันตกรรมและตรวจโรคทั่วไป หนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย โรคที่พบมากคือโรคกระดูกและกล้ามเนื้อ เป็นผู้ป่วยที่ต้องส่งตัวไปรักษายังโรงพยาบาล สิบหก ราย และมีผู้ป่วยนำเฝ้าเพื่อส่งมีพระวินิจฉัยในการหาแนวทางรักษา เก้า ราย ประกอบด้วย หูหนวกสองข้างแต่กำเนิด ตามองไม่เห็นสองข้าง โรคตับอักเสบ โรคเนื้องอกในสมอง มะเร็งเต้านม โรคหัวใจพิจารพิการแต่กำเนิด กระดูกสันหลังคดและมีการกดทับเส้นประสาท โอกาสนี้ทรงซักถามถึงสภาพความเจ็บป่วย พร้อมพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ป่วย ซึ่งจะส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลต่อไป จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดระยองเฝ้า พร้อมกับได้มีพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่สมาชิกพอสวในการทำงาน
อันหนึ่ง ที่จะทำให้เรามีความสุขคือ ถ้าเราสามารถบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ กับผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า ช่วยให้เขาพ้นทุกข์ เช่น อย่างที่ชาวพอสวทุกคนทำกันอย่างทุกวันนี้ คือช่วยดูแล คนไข้ที่เจ็บป่วย ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร อันนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่าทุกคนได้ทำแล้ว ลึกๆในใจ จะมีความสุขเกิดขึ้น ข้าพเจ้าได้มาทำพอสวเนี่ยข้าพเจ้าชอบมาก ยินดีมากที่ได้มาดูแลพอสวต่อจากสมเด็จป้าเพราะว่า เป็นความปรารถนาของข้าพเจ้าอยู่แล้วที่จะได้ออกมาต่างจังหวัดมาดูทุกสุขของราษฎรในถิ่นทุรกันดาร และได้มารู้จักกับ พี่น้องพอสว ผู้ที่มีอุดมการณ์เดียวกับข้าพเจ้าคืออุดมการณ์ที่จะช่วยเหลือคนไข้ ที่ยากไร้ในถิ่นทุรกันดาร
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ไปยังสนามกีฬากลางพื้นที่ควบคุมในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ทรงเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตามพระราโชบายของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่ทรงมีความห่วงใยและเห็นความสำคัญของสถาบันครอบครัว โดยการเอาใจใส่ต่อเด็กและเยาวชนที่จะเป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศต่อไปในอนาคต ในการนี้ประธานพระวโรกาสให้หน่วยงานต่างๆเฝ้าถวายของขวัญเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติและวันขึ้นปีใหม่พร้อมประทานทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชบริพารในพระองค์ รางวัลการแข่งขันกิจกรรมห้องสมุดทีปังกรรัศมีโชติและโล่รางวัลแก่โรงเรียนและนักเรียนดีเด่นที่เข้าร่วมโครงการขยะรีไซเคิลรวมทั้งประธานสลากออมสินแก่ผู้แทนบุตรข้าราชบริพารด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรและทรงร่วมกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติซึ่งจัดกิจกรรมต่างๆที่ผสมผสานระหว่างการสร้างความสนุกสนาน และการสร้างจิตสำนึกให้กับเด็กและเยาวชนของชาติที่จะยึดถือมั่นในพระราชดำรัสในวันเฉลิมพระชนมพรรษา และพรปีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีจิตอาสาในการเสียสละเพื่อส่วนรวมมีความเพียรและมีการเตรียมกายเตรียมใจเตรียมการไว้พร้อมเสมอเพื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงและการแข่งขันกับนานาชาติ ตลอดจนมีขีดความสามารถในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆและการยึดมั่นในหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่ออยู่ในพื้นฐานของความประหยัดและการพึ่งพาตนเอง นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกซึ่งความสามารถในด้านต่างๆด้วย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชพระอารามครบหนึ่งร้อยแปดสิบห้าปีที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชพระอารามครบหนึ่งร้อยแปดสิบห้าปีณพระอุโบสถวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเป็นการสมโภชพระอารามครั้งที่สามซึ่งมีการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามสำเร็จไปแล้วหลายส่วนโดยเฉพาะการบูรณะปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุมหาเจดีย์จนได้รับรางวัลการอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นรวมทั้งภูเขาจำลองหรือเขามอได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จในปีนี้ โอกาสนี้ทรงเปิดแพรคลุมป้ายชื่อวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารพร้อมทั้งทอดพระเนตรผลงานนักศึกษาอาชีวศึกษา สิบเอ็ด แห่งและการแสดงรำชุมชนคนสามท่าโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาและนิทรรศการสถาปนาวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารตลอดจนพิพิธภัณฑ์ประยูรภัณฑาคาร วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารที่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ดิษฐบุญนาคสร้างขึ้นแล้วถวายเป็นพระอารามหลวงในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามชาวบ้านเรียกว่าวัดรั้วเหล็กเนื่องจากมีรั้วเหล็กล้อมรอบทั้งชั้นนอกและชั้นใน มีปูชนียสถานและโบราณวัตถุที่สำคัญคือพระอุโบสถพระวิหารพระพุทธนาคศาลาการประเรียนที่สร้างเป็นระนาบเดียวกันในเขตชั้นใน ส่วนเขตชั้นนอกมีพระบรมธาตุมหาเจดีย์เป็นเจดีย์ทรงลังกาองค์แรกและใหญ่ที่สุดในกรุงรัตนโกสินทร์สูง หกสิบ เมตร และมีภูเขาจำลองหรือเขามอที่สร้างขึ้นกลางสระน้ำซึ่งเป็นที่อาศัยของเต่าและปลานานาชนิด รวมทั้งมีศาลาเจดีย์วิหารน้อยใหญ่สำหรับเป็นที่พักผ่อนหาความสงบร่มเย็น
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของประเทศญี่ปุ่น
วันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จไปยังกระทรวงยุติธรรม มีนายคัตสึยุกิ นิชิกาวะ ปลัดกระทรวงยุติธรรมเฝ้ารับเสด็จ ก่อนนำเสด็จไปทรงหารือกับนายซาดะคาสุธนิกากิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งได้กล่าวถึงความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศ รวมถึงการได้รับความช่วยเหลือจากพระราชวงศ์และประชาชนชาวไทย เมื่อคราวประเทศญี่ปุ่นประสบเหตุสึนามิ และการเสด็จเยือนเพื่อทรงเป็นองค์ปาฐกที่สถาบันยูนาเฟ่ครั้งนี้ ช่วยย้ำถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นของทั้งสองประเทศ และจะได้พัฒนาให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป โอกาสนี้ทรงแนะนำสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย Thailand Institute of Justice หรือ ที ไอ เจ ที่ตั้งขึ้นโดยเน้นการศึกษาวิจัยและการฝึกอบรม เพื่อการนำข้อกำหนดกรุงเทพไปใช้ปฏิบัติให้เกิดผล โดยจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การประชุมที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ ที่ทรงหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากสถาบันยูนาเฟ่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย และทางฝ่ายญี่ปุ่นหวังว่าจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับผู้ต้องขังหญิงจากสถาบัน ที ไอ เจ ในอนาคต นอกจากนี้ยังมีพระดำรัสถึงเรื่องการค้ามนุษย์ที่เป็นประเด็นท้าทายและมีความเกี่ยวโยงกับเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งทรงเห็นว่ารากเหง้าของปัญหามาจากการที่คนขาดโอกาสการพัฒนา โดยหากได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันแล้ว ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้
สถาบันการศึกษาและคณะบุคคลจากจังหวัดต่างๆร่วมถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชในวันนี้มีสถาบันการศึกษาต่างๆจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดตลอดจนคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิคณะครูนักเรียนโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่โรงเรียนถนอมพิษวิทยาลัยโรงเรียนวังหลังวิทยาคมกลุ่มแรงบันดาลใจจังหวัดสระแก้วสโมสรนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครูนักเรียนโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีจังหวัดราชบุรีครอบครัวน้อยรักษานำมะม่วงพันขาวนิยมหรือน้ำดอกไม้มันไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัท Power Stallion จำกัดเจ้าหน้าที่สำนักกิจการชาติพันธุ์กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการพร้อมด้วยเยาวชนกลุ่มชาติพันธุ์สี่เผ่าได้แก่เย้ากะเหรี่ยงหยะกรุนและมอญตลอดจนครอบครัวนางสาวฉัตรชยากิจเจริญชัยได้นำหมวกไหมพรมที่ร่วมกันถักเองตลอดหนึ่งปีไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระวรธรรมโมวาทเนื่องในวันเด็กแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยพระวรธรรมโมวาทที่ประทานเป็นขวัญกำลังใจแก่เยาวชนเนื่องในวันเด็กแห่งชาติมีความว่า เด็กย่อมเป็นความหวังของพ่อแม่ครอบครัวและสังคมว่าจะเป็นคนดีมีความเจริญก้าวหน้า และทำให้ครอบครัวสังคมและชาติบ้านเมืองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป แต่การที่เด็กจะเป็นคนดีมีความเจริญก้าวหน้าได้ตามที่ทุกคนปรารถนาต้องการนั้น ผู้ใหญ่ในสังคมครอบครัวและชาติบ้านเมืองจะต้องทำดีเป็นคนดี และเป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กได้เห็นเป็นแบบอย่างและเด็กได้ทำตามเป็นบทเรียนให้เด็กได้รู้ และเข้าใจจากการกระทำจนเกิดเป็นนิสัยหรือความเคยชินประจำตัว สิ่งดีๆดังกล่าวนี้ไม่อาจจะเกิดได้เพียงแค่ปรารถนาต้องการเท่านั้นแต่ต้องลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังทั้งฝ่ายให้และฝ่ายรับ ที่สำคัญจะต้องเป็นการกระทำบนพื้นฐานของความปรารถนาดีหรือเมตตาอย่างแท้จริง เมื่อทำได้เช่นนี้เด็กก็จะไม่เกิดความรู้สึกว่าผู้ใหญ่ได้แต่สอนแต่ไม่ทำ และเมื่อทำได้เช่นนี้เด็กก็คงจะยอมรับและยอมตามทำตัวให้เป็นคนดีได้สมความปรารถนาของผู้ใหญ่ ทั้งได้ประสบสิ่งที่เด็กปรารถนาเองเป็นความดีของชีวิตสำหรับตนตลอดไปขออำนวยพร